Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ นี่คือช่วงเวลาของ Think Trade Think DITP ขยายความคิดเพิ่มโอกาสทางการค้า พอดแคสต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ที่กลับมาพบกันในยุคที่โควิด -19 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เป็นผลมาจากสถานการณ์นี้ก็ยังคงอยู่ และหนึ่งในนั้นก็คือ การหันมาเสพข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว แม้แต่เรื่องของการเงินที่มี Finfluencer เป็นผู้ทรงอิทธิพลครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ มีให้เลือกฟังหลากหลายมากมายตามความถนัดของ Finfluencer เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหุ้น สายคริปโต สายออม สายสร้าง Passive Income การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การเทรดหลากหลายรูปแบบเป็นต้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Finfluencer ส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญเลยก็คือ การทำเรื่องยากให้เข้าใจง่าย และการนำเสนอคอนเทนต์ที่ทันต่อเหตุการณ์ จุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้ Finfluencer นะครับแจ้งเกิดบนโลกโซเชียลมากมายเลยก็คือ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลให้เกิดการล็อกดาวน์ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาพึ่งพาสื่อดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่มีการสำรวจพบว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนไทยสร้างคอนเทนต์ใน YouTube นะครับเพิ่มขึ้นถึง 80% ครับ และคลิปหมวดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในไทยก็คือเรื่องการเงิน เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดนะครับทำให้คนวัยทำงานที่อยู่ในกลุ่ม Gen X และ Gen Y ได้รับผลกระทบจากการต้องหยุดทำงานหรือออกจากงาน จึงมีความกังวลครับเกี่ยวกับรายรับที่ไม่เหมือนเดิม แม้คนกลุ่มนี้จะมีพื้นฐานด้านการเงินการลงทุนในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังต้องการเข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินการลงทุนใหม่ๆ การหารายได้เสริม การสร้าง Passive Income เป็นต้นครับ ทั้ง Finfluencer เดิมและ Finfluencer หน้าใหม่ที่ทำคอนเทนต์ได้ตรงกับสถานการณ์นะครับ จึงเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น และแม้ขณะนี้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลงแล้ว แต่พวกเขาครับก็ยังคงติดตามหาความรู้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองต่อไป เป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตครับ ส่วนกลุ่ม Gen Z นั้นมีความแตกต่างครับจากกลุ่มแรกอย่างเห็นได้ชัดเลย กล่าวคือคนกลุ่มนี้นะครับเกิดมาในยุคที่ต้องเจอกับภาวะเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่ การหางานเริ่มยาก มีการแข่งขันสูง โลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วทำให้อาชีพการงานมีความไม่มั่นคงครับ ประกอบกับเด็กในยุคหลังนะครับมักเกิดเป็นลูกคนเดียวหรือมีพี่น้องน้อยมาก ทำให้พวกเขาเนี่ยมีแนวคิดที่จะต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด เขาจึงมองเรื่องการเงินการลงทุนแตกต่างจากคนกลุ่มอื่น กล่าวก็คือนะครับ 73% ของคนในช่วงอายุนี้ลงทุนในตลาดหุ้น อีก 69% มักจะเก็บเงินเพื่อไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้าง Passive Income และอีก 49% ลงทุนเพื่อการศึกษาในระดับสูง เรียกได้ว่าการวางแผนการเงินของคน Gen Z นั้นเริ่มเร็วกว่ารุ่นไหนๆเลยล่ะครับ และไม่เพียงแต่พวกเขาจะให้ความสนใจและเริ่มออมเงินตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ พวกเขายังวางแผนที่จะให้เงินทำงานและเกษียณงานเพื่อใช้ชีวิตอิสระอย่างเนิ่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อมี Finfluencer เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ในแบบที่เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกเนี่ยนะครับ มีวิธีการออมเงินสร้างรายได้แบบใหม่ๆ มานำเสนอไม่ขาดสายเลย มีการรายงานข่าวแบบสรุปจบสั้นๆให้ฟัง มีการนำเสนอแบบเปรียบเทียบเพื่อช่วยเรื่องการตัดสินใจ มีคลิปสอนมือใหม่แบบจับมือทำแทบจะทุกขั้นตอน แถมจะเปิดดูผ่านมือถือในเวลาไหนก็ได้ตามความต้องการเนี่ยนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นความรู้ที่ฟรีไม่ต้องเสียเงินไปเรียนที่ไหน เหล่านี้แหละครับล้วนตอบโจทย์สิ่งที่พวกเขาต้องการได้อย่างครบถ้วนเลย พวกเขาจึงพร้อมที่จะกดติดตามเหล่า Finfluencer โดยไม่ลังเลเลยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าตลาดในไทยเริ่มตัน และเริ่มอยากส่งออกแต่ยังทำไม่เป็น ฟัง Think Trade Think DITP Podcast เพราะ podcast นี้อาจเป็น podcast โปรดช่องใหม่ของคุณก็ได้นะครับ สวัสดีครับ